ตอนแรกเนี่ยมันมีข่าวประมาณดราม่ามาก่อนนะคะประมาณดราม่าว่ามันเกิดเรื่องราว
อืม
เอ๊ะ เป็นไปได้ยังไง มันมีอย่างนี้จริงๆหรอ มันเป็นไปได้จริงๆหรอนะคะ เมื่อมันมีกรณีนักแข่ง อีสปอร์ต หญิงทีมไทยของเราคนหนึ่ง ในการแข่งขัน ROV ซีเกม นะ ถูกจับได้ว่ามีการแอบใช้เป็นทีมวิวเวอร์ เพื่อสลับให้คนอื่นเข้ามาแข่งแทนจนล่าสุดเนี่ยนะคะ
อืม
ทางต้นสังกัดเนี่ยก็ได้มีการแถลง ก็ได้มีการให้ออกจากทีมไปแล้ว แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยเรื่องของความผิดก็จะต้องดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป
อืม
โอ้หลายคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเกิดเรื่องแบบนี้ได้จริงเหรอที่สำคัญเป็นการแข่งขันแบบ
อืม
ระดับชาติแบบนี้นะคะ
อืมอืมอืม
คือหลายฝ่ายมองว่าอ้าวแล้วอย่างเงี้ยเขาจะมองทีม อีสปอร์ต ยังไง
อืม
อันนี้คือทีมหญิงนะ
อืม
มีทีมชายด้วยนะคะ หลายคนก็เกิดข้อสงสัย มันก็เลยทำให้ทางต้นสังกัดเอง ทางสมาคมกีฬาอีสปอร์ตเอง
อืม
ก็ออกมาประกาศยอมรับค่ะ เรื่องการตัดสินโทษนักกีฬาหญิง ถูกขับออกจากการแข่งขันซีเกมครั้งที่ 33 ก็มีการขับออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ด้านเจ้าตัวเนี่ย ตอนนี้ยังไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอะไรมากมายนัก แต่ว่านักกีฬาที่อยู่ในทีมเนี่ยก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวผ่านทางโซเชียลมีเดียของตัวเอง บางคนก็บอกว่ารู้สึกใจสลาย คือเหมือนกับว่าคนคนนึงเนี่ย
อืม
นะคะทำให้ทีมที่กำลังจะแบบมุ่งมั่นน่ะ
ค่ะ อืม
วางแผนกันมาเป็นปีๆอ่ะนะคะ มันต้องแบบหมดไปงานนี้เนี่ยนะคะ เอาเป็นว่าต้องรอติดตามกันต่อ แต่ล่าสุดเนี่ยทางสมาคมกีฬาอีสปอร์ตออกมาประกาศยอมรับนะคะ การตัดสินนักโทษนักกีฬาหญิงเนี่ยถูกขับออกจากการแข่งขันไปแล้ว แล้วก็เมื่อตอนประมาณ 11 นาฬิกาเนี่ย คนเดียวที่ถูกขับออกไปตอนนี้
อืม อืม
ถอดหมดทั้งทีมเลยค่ะคุณแม่
โอ้ยนะ
ล่าสุดนี้ทางด้านของนายสันติโหลทอง นายกสมาคมกีฬาอีสปอร์ตแห่งประเทศไทย และประธานสหพันธ์กีฬาอิเล็กทรอนิกส์แห่งเอเชีย
ค่ะ
มีการไลฟ์สดนะคะ ผ่าน Facebook ของตัวเอง ชี้แจงประเด็นเรื่องนี้ละค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีการระบุว่าขอประกาศว่าประเทศไทยจะถอนตัวนักกีฬาอีสปอร์ตทีมหญิง ประเภท Arena of Valor ออกจากการแข่งขันซีเกมครั้งที่
อืม
33 ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ด้วย
อืม
ระบุว่าเราเคารพในทุกกติกา เคารพในมิตรภาพของนักกีฬาทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น คงจะเกินความรับผิดชอบเพราะเป็นเรื่องใหญ่แต่ในฐานะประเทศเจ้าภาพ เราไม่สามารถที่จะปล่อยให้การแข่งขันดำเนินการต่อไปได้ เราทราบว่าเมื่อช่วงเช้านี้ประเทศไทยกับทีมสปป.ลาวกำลังดำเนินการแข่งขันกันอยู่
อืม อือฮึ
ขอบคุณทีมลาวที่ไม่ได้ประท้วงไทย
อืม
นะคะ และก็ยังคงขึ้นเวทีแข่งขันตามโปรแกรม ถือว่าเป็นการให้เกียรติกับประเทศไทยอย่างมากเลยทีเดียว แต่สุดท้ายก็ต้องตัดสินใจนะคะ ที่จะถอดออกหมดเลยทั้งทีมก็คือไม่ไปต่อแล้ว
อืม
แล้วก็เดี๋ยวไปเคลียร์กันเรื่องความผิดอะไรก็ว่ากันไป
อืมอืม